เด็กชายเด็กหญิง สวัสดี เขาเรียกอะไรอะวันเด็กไทยเหรอคะ เสาร์ที่ 2ของเดือนมกรานะคะ <laughs> สวยมาก ขอบคุณนะคะ แต่ต้นนี้เหมือน นี่ เด็กหญิงคำจันทร์ค่ะ <laughs> กับตาเหรียญเบิ่งเด็กหญิงคำจันทร์ ว้าย ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาหน้า <laughs> ตอนหนูเด็กหนูก็ยังดื้อ แม่นบอกคะ ในกรอบรูปนี้สมัยตอนหนู <laughs> ไปเรียนอนุบาลน่ะ เอ้ยป.1มั้ง แต่หนูก็ไม่ลืมนะ In the end you will know which people really love you นะคะ รูปนี้แหละค่ะทำให้หนูมีกำลังใจนะคะ ส่วนไอ้รูปที่อยู่ รูปที่อยู่ใส่เสื้อมิกกี้เมาส์มินิเมาส์น่ะ ตอนนั้น20กว่าแล้วนะ <laughs> 20กว่า อายคิจุเบเบบจุเด้อ นะ ของหนู กล้วยไม้หนูเหมือนจะไม่รอดน่ะ ดูดี เหมือนเขาโดน เหมือนเขาเป็นเชื้อราน่ะ ดูลักษณะลำต้นแล้วไม่เขียวแล้วอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ต้นไม้ค่อย เลี้ยงไม่เกิดสักทีกล้วยไม้ สุขสันต์วันเด็กนะคะ เบื้องหน้าเด็กหญิงคำจันทร์ <laughs> กรี๊ดเนาะกรี๊ดกันแน่ จังใดก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ โชคอย่าได้มาง โชคอย่าได้มาง ขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ หนูก็มาขอพรพ่อหนูคือกัน เด็กหญิงคำจันทร์มาค่ะ